Fruitberry Happy Summer ต้อนรับหน้าร้อนกับกิจกรรมสุดพิเศษ Photo Hunt Colorful แค่แต่งตัวสีสันแบบสุดๆ ไปทาน Fruitberry สาขาใดก็ได้ เตรียมยิ้มรับโชคให้ดีๆ ใครที่ปาปารัสซี่ Snapshot โพสต์บน facebook.com/fruitberry มีรูปขึ้น Facebook รับ Color Gift Voucher ทานฟรีทุกอาทิตย์ไปเลยที่ Fruitberry ทุกสาขา เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลพระราม 2 เซ็นทรัลพระราม 3 เดอะมอลล์บางแค เซอร์เคิลราชพฤกษ์ ช่วงพิเศษ Happy Healthy Heart by Fruitberry
เก็บเอาไว้ทำกับแฟนเท่านั้น
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันได้อีกแล้วนะคะ ในรายการ SHARPEN จ๊าบเป็ด รายการที่จะชวนให้คุณออกมาใช้ชีวิตแบบคิดเองได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะไอดาก็อยู่ที่ร้านไอศครีมฟรุตเบอรี่สาขาเซ็นทรัลพระราม 3 อีกแล้วค่ะ กับช่วง Happy Healthy Heart by Fruitberry ค่ะ ซึ่งจะเป็นช่วงนะคะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย happy แน่ๆนะคะ กับการได้มาเจอกับศิลปินที่คุณชื่นชอบแบบใกล้ชิดเลยนะคะ เพราะว่าแค่เห็นจากการลงทะเบียนจาก Facebook ของเรานะคะโอ้โหน้องๆเข้ามาลงทะเบียนแบบถล่มทลายเลยค่ะ ส่วนบรรยากาศในร้านไอศครีมฟรุตเบอรี่ของเรานะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนมินิคอนเสิร์ตเลยมีป้ายไฟเต็มไปหมดโอ้โห สมกับฐานะของแขกรับเชิญของเราจริงๆค่ะ ที่เป็นเดอะสตาร์7นะคะ วันนี้เนี่ยใบ้ให้นิดนึงดีกว่าว่า เขาเป็นสาวเซอร์ค่ะ ที่เพิ่งจะวางแผงอัลบั้มไปเมื่อเร็วๆนี้ รู้ไหมเอ่ยว่าเป็นใคร ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือน้องนทพนายางกูลนั่นเองค่ะ ตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องนทดีกว่าค่ะ
เก็บเอาไว้ทำกับแฟนเท่านั้น และมันก็ไม่ใช่เธอ ชอบช่วยโอกาสนะเดี๋ยวเหอะ บอกเลยไม่ชอบรู้ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะไหนขอเสียงอีกรอบสิ
สวัสดีค่ะ
เดินได้ไม่
ใจเย็นนะเดี๋ยวหลอดแก้วแตก
<laughs> ก่อนอื่นเลยดีกว่า เห็นว่าน้องนทเนี่ยเพิ่งจะสอบเข้าเป็นนิสิตจุฬาใหม่ได้ใช่ไหมปีนี้
ใช่แล้วนะตอนนี้นั้นก็ขอบคุณมากพี่ด้า
ขอแสดงความยินดีด้วยเลย
ตอนนี้นั้นมีอนาคตแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือแต่หาสามีนะคะ บ้านแล้วก็
โอ้ยยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบ <laughs> งั้นมาพูดถึงอัลบั้มที่เพิ่งวางแผงไปดีกว่า ถือว่าเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตของน้องนทเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหม
รู้สึกดีใจตื่นเต้นอยู่แล้วแหละ ดีใจมากๆคือเหมือนกับว่าเราเป็นคนชอบเสียงดนตรีอยู่แล้ว แล้วการที่ได้แบบเอาเสียงดนตรีที่เราชื่นชอบ 19 ปีที่ผ่านมาเสียงดนตรีต่างๆเนี่ยมาไว้ในแผ่นแผ่นหนึ่งซึ่งสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเปิดฟังเมื่อไหร่ก็ได้มันเป็นอะไรที่แบบมันดีใจอะ
ซื้อกันหรือยัง
ซื้อกี่แผ่น
โอ้ยไม่มีใครซื้อด้วย
ไปไปซุกซนที่อื่น
ก็อย่างที่น้องนทได้บอกไปนะคะว่ามีส่วนร่วมกับอัลบั้มนี้แบบเต็มๆเลย
ใช่ค่ะ
พูดถึงเพลงเห็นบอกว่ามีแต่งเพลงเองด้วย
ใช่ในอัลบั้มนี้จะมีแต่งเพลงเอง2เพลงก็คืออยากจะรู้ที่ร้องคู่กับพี่จูเนียร์เดอะสตาร์นะคะ
อยากจะรู้ตอนนี้เธอนั้นอยู่ที่ไหน
อยากจะรู้ว่าเธอยังคิดถึงฉันไหม
อยากจะรู้ว่าเธอน่ะคิดฉันไรอยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้
แล้วก็เพลง Just Fine นะที่เคยเอามาประกวดตอนออดิชั่น The Star ใหม่ๆด้วย
จูเจเดเจเดดาดาจูเจเดเจเดดาดาจูเจเดเจเดดาดาดาดุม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 
ไม่ใช่แค่นั้นในมิวสิกวิดีโอเห็นว่าแบบมีท่าเต้นเปล่า
ใช่แล้วคือแบบเพลงเขินซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะเพลงนี้นนก็มีอะไรหัวเราะอะไร
ทำไมขำล่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกเพื่อตัวเองแหละ อ่ะกลับเข้าเรื่องต่อนะคะ เพลงเขินมันก็มีส่วนร่วมด้วย
ฉันมองเธออยู่ที่ริมหน้าต่างใจก็เขินแทบตายแค่แอบมองเธอไกลๆ
คือเพลงนี้ตอนแรกทำกับพี่โปรดิวเซอร์คนหนึ่งก่อนเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะแบบทำออกมาเป็นแบบซิงเกิลซึ่งจะปล่อยอะไรทำเพื่อความสุขของเราก็ลองให้ค่าย Exact ฟังดูแล้วก็ผ่านแล้วก็เลยได้มาเป็นซิงเกิลล่าสุดถามว่ามีท่าเต้นอะไรไหมไม่มีหรอกขยับร่างกายมากกว่าไม่ควรเรียกว่าเป็นท่าเต้นนะคะ
แล้วเขาชอบใช่ไหม ขยับร่างกายเอ็กซ์ไซส์
เกินจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็ละเธอ
ถ้าเกิดให้เต้นอีกรอบแล้วก็เต้นไม่ได้นะคะตามสเต็ปนั้นนะคะ
จะไม่เหมือนเดิมใช่ไหม่
ใช
ไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดนะคนดี
แล้วพูดถึงปกอัลบั้มนี้เห็นว่าร่วมดีไซน์เองด้วย
คือเนี่ยแหละ scrapbook เป็น diary เพราะว่าอยากให้มันดูเหมือน handmade เพราะนนชอบของ handmade รู้สึกว่าอะไรที่มันเป็น handmade เนี่ยมันดูมีจิตวิญญาณของคนที่ทำอะอยู่ในทุกๆชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้ใครมีขอออกมาโชว์หน่อยเดี๋ยวไม่เห็นภาพนี่เป็น
นี่
scrapbook นะคะ
มีหนังยางมัดผมแถมมาให้ด้วยนะคะ
อย่างที่น้องนทบอกเลยว่าเหมือนน้องนทชอบของ handmade เพราะฉะนั้นมันจะดูเหมือนเป็น handmade จริงๆนะคะ
มันแบบเก่าๆอะไรเงี้ยอีกนิดนึงก็ขาดแล้วนะคะ
ใช่ เราพูดถึง inspire นิดนึงว่ามี inspire มาจากอะไรคะ
อยากให้ทุกคนที่แบบได้สัมผัสกับอัลบั้มนทแล้วได้เปิดมันฟังเงี้ยได้แบบจะได้เห็นว่านทแบบใส่ใจของนทเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
พูดถึงอีกอย่างหนึ่งคือเอาง่ายๆว่าเห็นน้องนทที่ไหนจะเห็นสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งของคู่กายรู้ไหมว่าคืออะไร
ได้กลายเป็นอวัยวะชิ้นที่33ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
มีการดีไซน์อูคูเลเล่เองด้วยจะเห็นว่ามันออกมาเป็นสัญลักษณ์ peace นะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่น้องนทชอบ
ใช่แล้วคือ นทอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองก็เลยทำกับคุณพ่อขึ้นมาโน้ตแล้วก็พีมาจากพนายังกูลเลือกไม้เองด้วยเพราะว่าที่บ้านเป็นโรงไม้แล้วก็ออกแบบเองแล้วก็ส่งให้เขาผลิตอย่างเงี้ยอะไรนะ
แอบได้ยินแว่วๆขัดเองด้วย
ก็เนี่ยค่ะเสร็จงานเมื่อไหร่เดี๋ยวคุยกับเพดาเสร็จโน้ตต้องกลับไปขัดไม้ต่อ
น้องๆคนไหนอยากจะมีไว้ในครอบครอง
ทางเลือกแรกในอินเทอร์เน็ตนะคะ ส่งให้ถึงที่เลย www.notethestar.com นะคะ สามารถสั่งซื้อกันได้ อย่างที่สองก็คือร้านอูคูเลเล่ชั้นนำทุกกทม เพราะว่าอยากให้อูคูเลเล่นี่อยู่กับคนไทยไปตลอด ไม่ใช่แค่แบบมาแล้วไปเป็นเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะคาดว่าทุกคนอยากจะเห็นน้องนทเล่นสดใช่ไหมอุตส่าห์ออกมาถึงที่ งั้นก็ต้องโชว์หน่อยละให้น้องนทเลือกมาหนึ่งเพลงเลยดีกว่าเพื่อแฟนคลับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็
เต้นได้นะ
Different language, different country, different place, different family, different school, different friends, different footsteps, different trend, different streets, different names, different places, different games, different songs, different sights, new adventure, new beginning.
พร้อมกันอ้าว
Oh, honey, don't you worry, you will be just fine. We're walking on this road together. I understand what's on your mind. These blues won't last forever. Tomorrow we'll be laughing together and everything will be just fine.
อีกรอบอ้าว
Oh, honey, don't you worry, you will be just fine. We're walking on this road together. I understand what's on your mind.
Thank you สุดยอด สุดยอด
เป็นไงพร้อมไหม ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ต้องให้น้องนทฝากอัลบั้มใหม่ของนทไว้นิดนึงดีกว่า
โอเค ซื้อได้แล้ววางแผงเรียบร้อยแล้วนะทั่วประเทศไทยพร้อมดีวีดีคาราโอเกะนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่มีเวลาไปซื้อแล้วอยากโหลดเก็บไว้ก่อน ดอกจัน 123 0699 แล้วโทรออก
อย่าลืมโทรออกนะคะ โอเค วันนี้นะคะโหเสียดายมากหมดเวลาของรายการ SHARPEN จ๊าบเป็ดของเราแล้ว แต่น้องนทยังอยู่กับเราในวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วอยู่กับผู้โชคดีอีก 3 คนที่จะได้มาเล่นเกมกับน้องนทเดี๋ยวเราให้น้องนทจับฉลากเลยดีกว่าว่าคนไหนเนี่ยจะได้มาเล่นเกมกัน
ค่ะ โอเค และผู้โชคดีจะได้ไปเที่ยว阿拉สก้ากับนนท์
ก็คือเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ 3 คนนี้จะได้มาเล่นเกมกับน้องนทแน่นอน แล้วก็ได้ใกล้ชิดแบบสุดๆ แน่นอนค่ะ
ค่ะ
หมดเวลาของรายการ SHARPEN จ๊าบเป็ดของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ ร้านไอศครีมฟรุตเบอรี่สาขาเซ็นทรัลพระราม 3 ขอบคุณน้องโน้ตแล้วก็ขอบคุณน้องๆแฟนคลับของน้องโน้ตทุกๆคน
ขอบคุณค่ะ
แล้วพบกับรายการ SHARPEN จ๊าบเป็ดรายการที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตแบบคิดเองได้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะกับน้องนทพนายางกูยังอยู่กับเรา วันนี้สวัสดีค่ะ
พลาดไม่ได้กับความสนุกและ happy สุด ๆ ที่พรีเมียมโยเกิร์ตฟรุตเบอรี่จัดให้ในช่วง Happy Healthy Heart by Fruitberry กับกิจกรรมสุดฮิต โพสต์รูปไอเดียเด็ดหัวข้อ Happy Healthy Heart ภาพใครโดนใจชาวฟรุตเบอรี่กดไลค์มากที่สุด เตรียมรับแพ็กเกจเที่ยวเกาะไปคลายร้อนฟรี ๆ รับซัมเมอร์นี้ไปเลย สนใจดูรายละเอียดและกติกาเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/fruitberry รีบโพสต์ด่วนวันนี้ โพสต์ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะจ๊ะ
จับเอาไว้ก่อนพอสอนไว้ตั้งแต่เกิด จับเอาไว้เถิดถ้าอยากงามจำเริญตา จับเอาไว้หน่อย อย่าปล่อยให้ความชรา พาให้ชีวาอับเฉาไม่เข้าที ทำตัวให้ยังมีไฟสิให้มันจามจามหน่อย